คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภิดาขันทอง นักศึกษาคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดทำเนื้อหาในวันนี้ขณะฝึกงานที่กลุ่มวิชาการ และสารสนเทศ กฎหมายระหว่างประเทศ กรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะ ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันสำหรับองค์การระหว่างประเทศ รวมถึงตัวแทนทางทูตและเจ้าพนักงานกงสุลค่ะ ค่ะ สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวกับเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันสำหรับองค์การระหว่างประเทศนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวพระราชบัญญัติเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันสำหรับองค์การระหว่างประเทศ และการประชุมระหว่างประเทศในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งพระราชบัญญัตินี้นั้นนะคะ ก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็ได้มีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็จะเป็นกฎหมายที่กำหนดกรอบการให้เอกสิทธิ์ แล้วก็ความคุ้มกันสำหรับการดำเนินงานขององค์การระหว่างประเทศ แล้วก็การประชุมระหว่างประเทศทั้งทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน ทั้งนี้นั้นนะคะ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับแนวนโยบายที่จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของที่ตั้งสำนักงานองค์การระหว่างประเทศ รวมถึงเป็นสถานที่จัดการประชุมระหว่างประเทศด้วยค่ะ สำหรับแนวคิดในการตราพระราชบัญญัตินี้นั้นนะคะ ก็เพื่อช่วยลดขั้นตอน แล้วก็ย่นระยะเวลาในการตรากฎหมาย ที่จะรองรับการคุ้มครองการดำเนินงานขององค์การระหว่างประเทศ ที่ต้องการจะมาตั้งสำนักงาน หรือว่าดำเนินกิจกรรม รวมถึงการจัดประชุมในประเทศไทยค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมานั้นนะคะ การตราพระราชบัญญัติรายฉบับนั้นนะคะ จะใช้เวลานาน จนอาจทำให้กระบวนการในการออกกฎหมายภายในของไทย นำไปสู่การก่อให้เกิดอุปสรรค แล้วก็ความไม่แน่นอนของการดำเนินความสัมพันธ์กับองค์การระหว่างประเทศ ทั้งระดับรัฐบาล หรือว่าระดับกึ่งรัฐบาล รวมถึงกลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศ แล้วก็การจัดประชุมนานาชาติต่างๆอีกด้วยค่ะ โดยพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้นะคะ ก็ได้มีการกำหนดกรอบการให้เอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกัน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับขอบเขตที่ได้กำหนดไว้ในอนุสัญญาว่าด้วยเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันของสหประชาชาติ ปีคศหนึ่งเก้าสี่หก อีกด้วยค่ะ ซึ่งอนุสัญญานี้นะคะ ประเทศไทยก็ได้เป็นภาคี อีกทั้งแนวปฏิบัติที่ประเทศไทยได้เคยทำกับองค์การระหว่างประเทศต่างๆนั้นนะคะ ก็ยังคงต้องมีการทำความตกลงประเทศเจ้าบ้านอยู่ หรือว่าเราเรียกว่า Host Country Agreement นะคะ ซึ่งสำหรับ พระราชบัญญัติตัวนี้นะคะ จะไม่ไปกระทบต่อเอกสิทธิ์ แล้วก็ความคุ้มกันขององค์การระหว่างประเทศภายใต้พระราชบัญญัติอื่นๆ ซึ่งในมาตราสามของพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็ได้มีการกำหนดประเภทขององค์กรหรือว่าหน่วยงานไว้ สี่ ประเภทด้วยกันก็จะได้แก่ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นองค์การระหว่างประเทศ ซึ่งก็จะมีทั้งระดับรัฐบาล แล้วก็ระดับกึ่งรัฐบาล ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศ ก็จะยกตัวอย่างเช่น เอเปก หรือว่า บิมสเทค นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการประชุมระหว่างประเทศของทางภาครัฐ และแน่นอนค่ะ สุดท้ายเป็นการประชุมระหว่างประเทศของทางภาคเอกชน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในมาตราสามก็ไม่ได้มีการรวมถึงองค์การเอกชนระหว่างประเทศ สำหรับการให้เอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันนั้นนะคะ ก็จะให้เท่าที่จำเป็นแก่การปฏิบัติงานเท่านั้นนะคะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการ จัดตั้งองค์การหรือว่าการประชุมนั้นๆนะคะ โดยจะพิจารณาตามพันธกรณีของประเทศไทย ตามกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ตามแนวปฏิบัติของนานาประเทศ รวมถึงประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจากองค์การหรือว่าการประชุมนั้นๆ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ก็จะบัญญัติไว้ในมาตราสี่ของพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะ ค่ะต่อมานะคะ จะขอพูดถึงในเรื่องของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันขององค์การระหว่างประเทศ ทั้งระดับรัฐบาลเอง แล้วก็ระดับกึ่งรัฐบาล โดยจะขอเริ่มกันที่มาตราห้าของพระราชบัญญัตินี้นะคะ ใน มาตราห้านั้นนะคะ ก็จะได้มีการกำหนดรายการที่องค์การระหว่างประเทศนั้นอาจจะได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกัน ซึ่งก็จะได้มีการระบุไว้ถึงเก้ารายการด้วยกันค่ะ ได้แก่ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นภาษีทางตรงตามประมวลรัษฎากร หรือว่ากฎหมายอื่นสำหรับองค์การ ทรัพย์สิน สินทรัพย์ หรือว่ารายได้ขององค์การนั้นๆค่ะ สอง นะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นอากรศุลกากร ข้อห้ามหรือข้อจำกัดที่เกี่ยวกับการนำเข้าหรือว่าส่งออกสิ่งของ เพื่อใช้ในทางการขององค์การหรือว่าสิ่งพิมพ์ขององค์การค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นความละเมิดมิได้ของสถานที่บรรณสาร หรือว่าเอกสารขององค์การนั้นๆ สี่ นะคะ ก็จะเป็นการห้ามตรวจพิจารณาหนังสือโต้ตอบ หรือว่าการสื่อสารที่เป็นทางการขององค์การค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสิทธิการได้มา การได้รับ ถือครอง หรือว่าการโอนซึ่งเงินทุน หรือว่าเงินตราใดๆ ทั้งนี้นะคะ ก็จะรวมถึงการแลกเปลี่ยนเงินตราขององค์การด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสิทธิการใช้รหัส รวมถึงการส่งหรือว่ารับหนังสือโต้ตอบขององค์การ โดยจะมีเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันที่ไม่เกินเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความคุ้มกันที่จากการถูกดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายทุกรูปแบบนะคะสำหรับองค์การทรัพย์สินและก็สินทรัพย์ขององค์การ เว้นแต่จะเป็นกรณีที่เกี่ยวกับการพาณิชย์นะคะ แปด ค่ะก็จะเป็นความคุ้มกันจากการค้น การเรียกเกณฑ์ การริบ ยึด อายัด การเวนคืน หรือว่าการแทรกแซงในรูปแบบอื่นใดต่อทรัพย์สิน หรือว่าสินทรัพย์ขององค์การ และข้อสุดท้ายนั้นนะคะ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารที่เป็นทางการขององค์การค่ะ ค่ะ เมื่อเราพูดถึงเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันขององค์การระหว่างประเทศไปแล้วนะคะ ต่อมาจะขอพูดถึงเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันของบุคลากรขององค์การระหว่างประเทศที่จะได้รับ ซึ่งก็มีการระบุไว้ถึง เก้า รายการในพระราชบัญญัตินี้ ในมาตรา หก ได้แก่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาตามประมวลรัษฎากร ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ก็เฉพาะในส่วนที่เป็นเงินเดือน แล้วก็ค่าตอบแทนที่ได้รับจากองค์การระหว่างประเทศ หรือว่ารัฐบาลของประเทศตนค่ะ สองนะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับของใช้ส่วนตัว ในเวลาที่ได้เข้ารับตำแหน่งครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ สามนะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นจากข้อจำกัดที่เกี่ยวกับการเข้าเมือง แล้วก็การจดทะเบียนคนต่างด้าวค่ะ สี่นะคะ ก็จะเป็นความละเมิดมิได้ของที่พำนักแล้วก็เอกสาร รายการที่ห้านะคะ ก็จะเป็นความคุ้มกันจากการถูกจับกุม การถูกคุมขัง แล้วก็การยึดสัมภาระส่วนตัวค่ะค่ะ รายการที่หกนะคะ ก็จะเป็นความคุ้มกันจากการถูกดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายที่เกี่ยวกับถ้อยคำวาจา หรือว่าที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็การกระทำทั้งปวง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เฉพาะในส่วนที่ได้กระทำในตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นทางการเท่านั้นค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นความคุ้มกันจากการตรวจตรา แล้วก็การอำนวยความสะดวกในส่วนที่เกี่ยวกับสัมภาระส่วนตัว ส่วนนี้นะคะ ก็จะไม่เกินเท่าที่ให้แก่ผู้แทนทางการทูตค่ะ รายการที่แปดนะคะ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนเงินตรา ไม่เกินเท่าที่ให้แก่ผู้แทนของรัฐต่างประเทศค่ะ และรายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งกลับคืนประเทศ ในเวลาที่มีวิกฤตการณ์ระหว่างประเทศ ส่วนนี้ก็จะให้ไม่เกินเท่าที่ให้แก่ผู้แทนทางการทูตอีกเช่นเดียวกันค่ะ และในกรณีที่บุคลากรนั้นเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย หรือว่ามีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศไทย ก็จะได้รับความคุ้มกันเฉพาะข้อหกเท่านั้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ องค์การระหว่างประเทศก็ยังได้รับสถานะเป็นนิติบุคคล แล้วก็มีภูมิลำเนาในประเทศไทย โดยระบุไว้ในมาตรา แปด ของพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะ โดยมีวิธีการที่ได้รับเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกัน โดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกา ซึ่งก็ได้ระบุไว้ในมาตรา เจ็ด ของพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะขอพูดถึงในเรื่องของเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันของกลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งก็มีการระบุไว้ในมาตรา เก้า ของพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้ค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะจะต้องเป็นกรณีที่ประเทศไทยนั้นได้เข้าเป็นสมาชิกค่ะ แล้วก็จะให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแก่กลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศ และบุคลากรของกลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศ ตามมาตรา ห้า และมาตรา หก เช่นเดียวกับที่ให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแก่องค์การระหว่างประเทศก็ได้ค่ะ และการจะเข้ามาตั้งสำนักงานในประเทศไทยนั้นนะคะ ก็จะให้เป็นนิติบุคคล แล้วก็มีภูมิลำเนาในประเทศไทยด้วย รวมถึงวิธีการได้รับเอกสิทธิ์และก็ความคุ้มกันนั้นนะคะ ก็จะต้องมีการออกพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา เจ็ด และมาตรา แปด ตามลำดับค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะขอพูดถึงในเรื่องของการได้รับเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันของการจัดการประชุมระหว่างประเทศของทางภาครัฐ ซึ่งในมาตรา สิบ นี้นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดรายการการได้รับเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันของผู้จัดการประชุมระหว่างประเทศของทางภาครัฐ สาม รายการด้วยกันค่ะ ได้แก่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นภาษีทางตรง ตามประมวลรัษฎากรสำหรับรายได้ที่ได้รับจากการจัดการประชุมในประเทศไทยค่ะ รายการที่สองนะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นอากรศุลกากร แล้วก็ข้อห้ามข้อจำกัดที่เกี่ยวกับการนำเข้าแล้วก็ส่งออกสิ่งของเพื่อใช้ในการประชุมหรือว่าสิ่งพิมพ์สำหรับการประชุมค่ะ และรายการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นความละเมิดมิได้ของสถานที่จัดประชุม ทรัพย์สิน สินทรัพย์ และเอกสารของผู้จัดการประชุม เฉพาะที่เกี่ยวกับการประชุมเท่านั้นค่ะ สำหรับผู้แทนของรัฐ แล้วก็ผู้แทนขององค์การระหว่างประเทศที่เข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศของทางภาครัฐนั้น อาจจะได้รับเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันตามรายการที่ได้กำหนดไว้ในมาตรา หก เช่นเดียวกับ บุคลากรขององค์การระหว่างประเทศค่ะ ค่ะ และในมาตรา สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการได้รับเอกสิทธิ์แล้วก็ความคุ้มกันของผู้ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมที่มิได้เป็นผู้แทนของรัฐ หรือว่าองค์การระหว่างประเทศ โดยจะระบุไว้ หก รายการด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดา ตามประมวลรัษฎากร โดยในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเฉพาะในส่วนที่เป็นค่าตอบแทนที่ได้รับจากผู้จัดการประชุมอันเนื่องมาจากการเข้าร่วมการประชุมค่ะ สอง นะคะ ก็จะเป็นการยกเว้นไม่ต้องขอใบอนุญาตทำงานตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เฉพาะในส่วนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการประชุมเท่านั้นค่ะ รายการที่สามนะคะก็จะเป็นการยกเว้นจากข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองแล้วก็การจดทะเบียนคนต่างด้าวค่ะ สี่นะคะก็จะเป็นความละเมิดมิได้ของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประชุม รายการถัดมานะคะก็จะเป็นความคุ้มกันจากการถูกดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายที่เกี่ยวกับถ้อยคำวาจาหรือว่าที่เป็นลายลักษณ์อักษรรวมถึงการกระทำทั้งปวงทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เฉพาะที่ได้กระทำในตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นทางการแล้วก็ที่เกี่ยวกับการประชุมเท่านั้นค่ะ และรายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนเงินตราก็จะไม่เกินเท่าที่ให้แก่ผู้แทนของรัฐต่างประเทศค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะในกรณีที่ผู้เข้าร่วมนั้นเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยหรือว่ามีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศไทยก็จะได้รับความคุ้มกันเฉพาะ ข้อห้านะคะ และสำหรับวิธีที่ได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันนะคะในส่วนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะต้องร่วมกันประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษาในส่วนนี้นะคะก็จะกำหนดไว้ในมาตราสิบสามของพระราชบัญญัตินี้ค่ะ เมื่อพูดถึงการประชุมระหว่างประเทศของทางภาครัฐไปแล้วนะคะต่อมานะคะก็จะขอพูดถึงในเรื่องของการประชุมระหว่างประเทศของทางภาคเอกชนบ้างค่ะ ซึ่งในมาตราสิบห้าของพระราชบัญญัตินี้นะคะก็จะเป็นการให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ที่จัดการประชุมระหว่างประเทศของทางภาคเอกชนค่ะโดยจะระบุไว้สี่รายการด้วยกันได้แก่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการยกเว้นไม่ต้องขอใบอนุญาตการทำงานตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เฉพาะการทำงานที่เกี่ยวกับการประชุมเท่านั้นค่ะ สองนะคะก็จะเป็นการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรได้เป็นการชั่วคราวซึ่งก็เกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เฉพาะเพื่อที่จะปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการประชุมเท่านั้นค่ะ สามนะคะก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกในการเข้าเมืองให้แก่ผู้ที่จัดการประชุมซึ่งเป็นคนต่างด้าว และรายการที่สี่นะคะก็จะเป็นการยกเว้นอากรศุลกากรและข้อห้ามหรือข้อจำกัดที่เกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออกสิ่งของเพื่อใช้ในการประชุมค่ะ และในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องนำคนต่างด้าวเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการประชุมนะคะคนต่างด้าวนั้นอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามข้อนี้อีกด้วยค่ะในมาตราสิบหกนะคะก็ได้กำหนดสิทธิประโยชน์ของผู้เข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศของทางภาคเอกชนไว้สี่รายการด้วยกันได้แก่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการลดหรือว่ายกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามประมวลรัษฎากรเฉพาะในส่วนที่เป็นค่าตอบแทนที่ผู้เข้าร่วมการประชุมซึ่งเป็นคนต่างด้าวแล้วก็ไม่มีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศไทยได้รับจากผู้จัดการประชุมอันเนื่องมาจากการเข้าร่วมการประชุมการทำงานที่เกี่ยวกับการประชุมหรือว่าการเป็นวิทยากรในการประชุมค่ะ สองนะคะก็จะยกเว้นไม่ต้องขอใบอนุญาตการทำงานตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวทั้งนี้นะคะก็เฉพาะการทำงานที่เกี่ยวกับการประชุมเท่านั้นค่ะ และ สาม นะคะ ก็จะเป็นการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ซึ่งเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ทั้งนี้นะคะ ก็เฉพาะเพื่อที่จะปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการประชุมค่ะ และ สี่ นะคะ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกในการเข้าเมืองให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมการประชุม ซึ่งเป็นคนต่างด้าวอีกด้วยค่ะ และสำหรับวิธีที่ได้รับสิทธิประโยชน์นะคะ ผู้ประสงค์จะจัดการประชุมระหว่างประเทศของทางภาคเอกชนนั้น จะต้องเสนอเรื่องต่อสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน หรือว่า สสปน ซึ่งจะพิจารณาแล้วก็เสนอความเห็นต่อนายกรัฐมนตรีค่ะค่ะ และในมาตรา ยี่สิบ ของพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็ได้กำหนดผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะคะ จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันขององค์การระหว่างประเทศ ถัดมานะคะ จะขออธิบายในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูตและกงสุลค่ะเอกสิทธิ์และความคุ้มกันหรือว่า privilege and immunity หมายถึงสิทธิประโยชน์และความคุ้มกันจากการถูกบังคับตามกฎหมายบางประเภทที่รัฐผู้รับให้แก่คณะผู้แทนทางทูต ตัวแทนทางทูต และเจ้าพนักงานกงสุลของรัฐผู้ส่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้แทนทางทูตและเจ้าพนักงานกงสุลนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของตัวแทนทางทูตและเจ้าพนักงานกงสุลนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่ขณะที่บุคคลนั้นได้เข้ามาในอาณาเขตของรัฐผู้รับ ในการเดินทางไปรับตำแหน่งของตน และเมื่อการหน้าที่ของตัวแทนทางทูตและเจ้าพนักงานกงสุลยุติลง เอกสิทธิ์และความคุ้มกันนั้นก็จะสิ้นสุดลงขณะที่บุคคลนั้นออกไปจากประเทศของรัฐผู้รับค่ะ สำหรับกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะ เอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูตและกงสุลก็มีอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องด้วยกันสองฉบับค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ตัวอนุสัญญาทั้งสองฉบับก็มีสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศค่ะ ได้แก่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ และสองนะคะ ก็จะเป็นอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุลปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ถัดมานะคะจะขอเจาะจงไปในรายละเอียดของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าสำหรับความคุ้มกัน เอกสิทธิ์ และก็หน้าที่นั้น แต่ละบทบาทนั้นได้ระบุไว้ในข้อใดบ้างของตัวอนุสัญญาดังกล่าว เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับความคุ้มกันนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างมาสามข้อด้วยกัน หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นข้อที่ ยี่สิบสอง ระบุไว้ว่าสถานที่ของคณะผู้แทนนั้นจะถูกละเมิดมิได้ รวมทั้งเครื่องตกแต่งและทรัพย์สินอื่นของคณะผู้แทนในสถานที่นั้น อีกทั้งพาหนะในการขนส่งของคณะผู้แทนจะได้รับความคุ้มกันจากการค้น การเรียกเกณฑ์ การอายัด รวมถึงการบังคับคดีค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นข้อที่ ยี่สิบ เก้า ระบุไว้ว่าตัวบุคคลของผู้แทนทางการทูตนะคะ จะถูกละเมิดมิได้ และถัดมานะคะก็จะเป็นข้อที่ สามสิบเอ็ด ระบุไว้ว่าตัวแทนทางทูตนั้นจะได้อุปโภคความคุ้มกันจากอำนาจของศาล ทั้งทางอาญา ทางแพ่ง และทางปกครองของรัฐผู้รับค่ะ สำหรับด้านเอกสิทธิ์นะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างในข้อที่ สามสิบสี่ ของอนุสัญญานี้ โดยระบุไว้ว่าตัวแทนทางทูตนั้นจะได้รับยกเว้นจากค่าติดพันและภาษีทั้งปวงของชาติ ของท้องถิ่นหรือของเทศบาล ทั้งในส่วนบุคคลและในส่วนของทรัพย์สิน โดยจะมีข้อยกเว้นค่าติดพันแล้วก็ภาษีบางประเภทอยู่นะคะ เช่น ภาษีทางอ้อมชนิดที่ตามปกตินั้นจะรวมอยู่ในราคาสินค้าหรือว่าบริการแล้ว ค่าติดพันและภาษีจากเงินได้ส่วนตัวจากแหล่งกำเนิดในรัฐผู้รับ และภาษีที่เก็บจากเงินทุนซึ่งได้ลงทุนประกอบการพาณิชย์ในรัฐผู้รับเป็นต้นค่ะ ค่ะ และสำหรับหน้าที่ทางการทูตนั้นนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างมาสองข้อด้วยกัน ข้อแรกนะคะ ก็จะระบุไว้ในข้อที่ สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ระบุไว้ว่าตัวแทนทางทูตนั้นนะคะ มีหน้าที่ที่ต้องเคารพกฎหมายและข้อบังคับของรัฐผู้รับ แล้วก็จะต้องไม่สอดแทรกในกิจการภายในของรัฐผู้รับค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างในข้อที่ สี่สิบสอง โดยระบุไว้ว่าตัวแทนทางทูตนั้นจะต้องไม่ปฏิบัติกิจกรรมใดทางวิชาชีพหรือทางพาณิชย์ เพื่อประโยชน์ส่วนตัวในรัฐผู้รับค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถัดมานะคะก็จะขอเจาะจงไปในส่วนของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุลปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดเกี่ยวกับความคุ้มกัน เอกสิทธิ์ และหน้าที่มีอะไรบ้าง เราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับความคุ้มกันนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างมาสองข้อด้วยกัน หนึ่งก็คือข้อที่ สามสิบเอ็ด ระบุไว้ว่าสถานที่ทางกงสุลนั้นจะถูกละเมิดมิได้ รวมถึงเครื่องเรือน ทรัพย์สิน และพาหนะของสถานที่ทำการทางกงสุล จะได้รับความคุ้มกันจากการเรียกเกณฑ์ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตามค่ะ และข้อถัดมานะคะ ก็คือข้อที่ สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ระบุไว้ว่าเจ้าพนักงานกงสุลนั้นจะต้องไม่ถูกจับกุมหรือว่ากักขังในระหว่างการดำเนินคดี เว้นแต่ในกรณีที่เป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงค่ะ ในส่วนของเอกสิทธิ์นะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างในข้อที่ สี่สิบเก้า ของอนุสัญญานี้ โดยระบุไว้ว่าเจ้าพนักงานกงสุลนั้นจะได้รับยกเว้นจากภาษีอากรทั้งปวง ทั้งของชาติ ท้องถิ่น หรือว่าของเทศบาล ในส่วนของบุคคลหรือในส่วนของทรัพย์สิน แต่ก็จะมีข้อยกเว้นในภาษีบางประเภทนะคะ เช่น ภาษีทางอ้อมชนิดที่ตามปกตินั้น จะรวมอยู่ในราคาของสินค้าหรือว่าบริการแล้ว ภาษีอากรที่เก็บจากเงินได้ส่วนตัว รวมทั้งผลที่ได้จากทุนซึ่งมีแหล่งที่มาในรัฐผู้รับเป็นต้นค่ะ ค่ะและสำหรับหน้าที่ของเจ้าพนักงานกงสุลนะคะ ก็ระบุไว้ในข้อที่ ห้าสิบห้า วรรคหนึ่งของอนุสัญญานี้ โดยระบุไว้ว่าเจ้าพนักงานกงสุลนั้นนะคะ มีหน้าที่ที่จะต้องเคารพกฎหมาย แล้วก็ข้อบังคับของรัฐผู้รับ รวมถึงไม่แทรกแซงในกิจการภายในของรัฐผู้รับด้วยค่ะ และถัดมานะคะ จะขอยกตัวอย่างในข้อที่ ห้าสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ระบุไว้ว่าเจ้าพนักงานกงสุลนั้นนะคะ จะต้องไม่ประกอบกิจกรรมทางวิชาชีพ หรือว่าทางพาณิชย์ ในรัฐผู้รับเพื่อผลกำไรส่วนตัวค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับอนุสัญญาทั้งสองฉบับที่เกี่ยวข้องกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตและกงสุล ถัดมานะคะก็จะขอพูดถึงกฎหมายภายในเพื่ออนุวัตการในประเทศไทยค่ะ โดยประเทศไทยนั้นนะคะ ก็ได้เป็นภาคีของอนุสัญญาทั้งสองฉบับข้างต้น จึงได้มีการตรากฎหมายภายในเพื่ออนุวัตการ ได้แก่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวพระราชบัญญัติว่าด้วยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็เป็นกฎหมายอนุวัตการของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูต ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวพระราชบัญญัติว่าด้วยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางกงสุล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งพระราชบัญญัตินี้แน่นอนค่ะ ต้องเป็นกฎหมายอนุวัตการของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุล ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันขององค์กรระหว่างประเทศ รวมถึงเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูตและกงสุล ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่มีความสำคัญมากทีเดียวค่ะสำหรับหัวข้อที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อย สำหรับหัวข้อถัดไปที่ทางกรมสนธิสัญญาและกฎหมายจะนำมามอบให้กับผู้ฟังนั้นจะเป็นหัวข้อใด อย่าลืมกดติดตามแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ ทุกวันพุธ เวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมง และทางช่องวิทยุ Saranrom ใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรีตี้ส์ ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิทยุ Saranrom และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อให้เราจัดทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย